สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่อง YouTube นิตยสารจักรยานยนต์เวิลด์นะครับเรายังคงอยู่กับเจ้ายามาฮ่าฟินนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะเวลาระบบสวิตช์กุญแจของเจ้ายามาฮ่าฟินเนี่ยมันเป็นมันเป็นเป็นยังไงมันเปิดเบาะยังไงมันสตาร์ทเครื่องยนต์ยังไงอะไรยังไงเนี่ย วันนี้เราพามาให้รู้จักกันว่าเขาทำกันยังไงครับ อันนี้คือระบบระบบกุญแจนะครับของยามาฮ่าฟินเป็นแบบ multi function นะครับเสียบกุญแจเข้าไปนะครับสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับบิดไปทางขวามือนะครับพร้อมสตาร์ทเครื่องยนต์ จากนั้นเนี่ย ถ้าเราจะ ปิดนะครับเปิดเบาะนะครับมันจะดังแกรกนะครับเปิดเบาะได้เลยในจุดเดียวนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ต้อง ดึงกุญแจออกนอกเบาะหรือถ้าเราจะล็อกคอนะครับหมุนแฮนด์มาทางซ้ายมือสุดนะครับแล้วกดเข้าไป แล้วก็ ก็ล็อกล็อกคอเรียบร้อยแล้วครับในจุดเดียว แล้วก็ถ้าเราจะปลดนะครับ ก็เสียบกุญแจเข้าไปใหม่ แล้วก็บิดนะครับนี่รถก็พร้อมที่จะขับขี่พร้อมใช้งานต่อไปได้นะครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือการทำงานของระบบ multi function ของ กุญแจของเจ้ายามาฮ่าฟินนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube นิตยสารจักรยานยนต์เวิลด์นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ